บทที่ 6 เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทาเย ตะตะระโข ภะคะวา ปัญจวัคคีเย ภิกขู อามันเตสิ เทวะเม ภิกขะเว อันตา ปะพะชิเตนะ นะเสวิตัพพาโย จายัง กาเมสุ กามะสุขัลลาลิกานุโยโค หีโน คัมโม โปถุชชะนิโก อะนะริโย อะนัตถะสัญหิโต โย จายัง อัตตะลิกะ มาทานุโภโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถะสัญหิโต เอเต เต ภิกขะเว อุโภ อันเต อะนุปะคัมมะ มัชฌิมาปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อะภิสัมพุทธา จักขะกุ จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมายะ อะภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ กะตะมาจะสา ภิกขะเว มัชฌิมาปะฏิปะทา ตะถาคะเตเน อะภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมายะ อะภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโข เสยยะทีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา นะมะระณัมปิทุกขัง โสกะปะริเทวะทุกขะโมโทมะนุสนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเย อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปัจฉิยัมปยัมปิจฉังนะละภะเตตัมปิทุกขังสังขิตเตนะ ปัญจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขะสะมุทโย อริยสัจจัง มายายัง ตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคะ ตาตะตะ ระตะตะราภินันทินี เสยยะถีทัง กามตัณหา ภวตัณหา วิภตัณหา อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจัง โย ตะตัสสาเยวะ ตัณหายะ อะเสสะวิราคะนิโรโธ จาโคปะตินัสสัคโคมุตติ อนาลโย อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อะเยอะยะเมวะอริยอริโย อัฏฐังคิโก มัคโข เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปะริเย ปะริเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปะริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปะหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปะหีนันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง ฉัสสิกาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง อริยสัจจัง สัจฉิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขนิโรโธปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขนิโรโธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาภาวิตันติ ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิยาวะกีวัจจะเม ภิกขเว อิเมสุ จะสูตุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัฏฐัง ทวาทะสาสาการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธัง อโหสิ เนวะตาวาหัง ภิกขเว สะเทวะเก โลเก สะมาระเก สะหะพะ สะพะระหะมะเก สัสสะมะนะ พะลาหะมะนิยา ปะชายะ สะเทวะนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัตปัจจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุจะสูตุจะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัฏฐัง ทวาทะสากลัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิยะถานัง ภิกขเว สะเทวะเกโลเก สามาระเก สะพะระหะมะเก สัสสะมะนะหะพะลาหะมะนิยา ปะชายะทะเว สะเทวะมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ญาณัญ ญาณัญจะปะนะเมทัสสนัง อุทปาทิอะอะกุปปา เมวิมุตติ อะยะมันติมาชาติ นัตถิธานิ ปุนัพพะโวติ อิอิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตะมะนาปัญจวัคคียาภิกขู ภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อะมิ อะมัสสะมิจจะปะนะเวยยากะระณัสสมิง ภัญญะนาภัญญมาเน อายัสสะมะโต โกณฑัญญะโกณฑัญญัสสะ วิระชัง วีตะมะลัง ธัมมะจักขุง อุทปาทิ ยังกิญจิ สะมุทะยะธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมันติ ปะวัตติเตจะ ภะคะวะตา ธัมมะจักเก กุมภาเทวา สัทธะมะนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสิยัง อิสิปะเตนะ ภิมิคะทาเย อนุตตรังธัมมจักกัง ปะวัตติตัง อัปปะวัตติยัง สะมะเนนะวา พะลาหะมะเนนะ วาเทเวนะวามาเรนะวา พะละหะมุนา วาเกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานัง ทัต ทัตถังสุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวา ทัสสะมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวะติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวะติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีเทวานังสัทธังสุตวา ปะระนิมมะนิมมิตะวะสันตวัตถี เทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปะระนิมมิตะวะสะวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา พะละหะมะกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตา พาราณสียังอิสิปะเนตะเนมิคะทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปวัต อัปปะติวัตติยังสะมะเนนะวา พะลาหะมะเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พะละหะมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติ อิติหะเตนะ ขะเนนะเตนะมุ มุหุตเตนะยาวะพะละหะมะโลกาสัทโธอัป ภุคัจฉิ อะยัญจะทะสะสะหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิ สัมปะกัมปิ สัมปะเวทิสัมปะมาโน จะโอลาโลโอภาโส โลเกปาตุละโหสิ อาติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อะถะโขภะคะวาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวะโต วะตะโพโกณฑัญโญอัญญาสิวะตะโพโกณฑัญโญติอิติหิทังอายสะมะโตโกณฑัญ ยัสสะอัญญาโกณฑัญโญเตวะ วะนามังอะโหสีติ